เพื่อนๆ เคยจับลูกบิดประตูแล้วมีอาการคล้ายถูกไฟฟ้าช็อตไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าสถิตครับ ไฟฟ้าสถิตเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่พบได้ทั่วไป เกิดจากวัตถุสองชนิด ขัดถู เสียดสี กดทับสัมผัสกัน แล้วแยกออกจากกัน ทำให้วัตถุมีปริมาณประจุไฟฟ้าบวกและลบไม่เท่ากัน ไฟฟ้าสถิตสามารถดูดวัตถุให้เคลื่อนที่มาติดหรือผลักให้หนีห่างจากกันได้ ซึ่งมักจะเกิดกับวัตถุที่เป็นฉนวน เช่น ยาง พลาสติก และแก้วครับ ไฟฟ้าสถิตจะเกิดได้ง่ายขึ้นเมื่ออากาศแห้ง และมีความชื้นในอากาศต่ำ เมื่อร่างกายคนเราเสียดสีกับวัตถุชนิดต่างๆ อย่างเดินบนพื้นพรม นั่งบนเก้าอี้ ก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตที่ร่างกาย ถ้าเราจับหรือสัมผัสกับวัตถุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า เช่น ลูกบิดประตู รถเข็นของ ก็จะเกิดการถ่ายเทประจุอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดความรู้สึกคล้ายถูกไฟฟ้าช็อตขึ้นมาเลยล่ะครับ แต่เพื่อนๆสามารถป้องกันหรือลดการเกิดไฟฟ้าสถิตได้ เช่น การทาโลชั่นเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น การดื่มน้ำหรือลองจับสัมผัสพวงกุญแจโลหะเพื่อถ่ายเทประจุก่อนก็ได้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าวัตถุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตกับเพื่อนๆบ่อยที่สุด บางครั้งอาจจะเป็นวัตถุที่เพื่อนๆคาดไม่ถึงเลยก็เป็นได้นะครับ